สวัสดีค่ะ
โอ้ย แม่งนั่งบ่เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องหน่อยนะคะ กระทงค่ะ กระทง กระทง คือปกติเป็นประเพณีของพี่น้องชาวแดงหม้อ ในคืนของออกพรรษา เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน เพิ่นก็จะมีการลอยกระทงนำนะคะ เฮ็ดกระทงเพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา แล้วก็ขอพรกับเพิ่นตามความเชื่อ ก็คือลอยลงน้ำ ถิ่มสิ่งที่บ่ดีไปนำน้ำ ให้แม่คงคาเพิ่นชำระล้างให้ เป็นการขอขมาแม่คงคานำ คือบ่ว่าแต่ออกพรรษาไหลเรือไฟ เป็นประเพณีของบ้านแดงหม้อเฮา เพิ่นก็จะมีการทำกระทงทุกปีนะคะ ทุกปี แล้วก็มามีเพิ่มเติม มีเฮ็ดไหลเรือไฟนะคะ ก็ถึงเป็นประเพณีไหลเรือไฟ หมานี่ก็อย่าเข้ากล้องเว้ย ไป
อย่าเข้ากล้องนะ
อันนี้รองปลัดค่ะ เออ รองปลัดเฮ็ดกระทง รองปลัด รองปลัด อบต. แดงหม้อเฮาเฮ็ดกระทงแบบสวยงามเลย ลอยกระทงมื้อแลง บ่แม่นวันเพ็ญเดือน 12 บ่ทันได้ เฮาลอยก่อนหมู่นะคะ ทางแดงหม้อเฮาลอยก่อนหมู่ อันนี้แผนกเจียน เจียนอีหยังก่อ เจียนต้นกล้วยบ่
เสียบใบตองค่ะ
เสียบใบตอง
มือพ่วงไปเลย
มีแต่ระดับมืออาชีพค่ะ วิชาชีพ
อาชีพอื่น
วิชีพ ฮะ วิชาชีพครู ก็มาเฮ็ดกระทงนี่ล่ะค่ะ ยามกิจกรรมเฮาซอยกัน พาพี่น้องเบิ่งวิธีเฮ็ดกระทง กระทงนี่อุปกรณ์หลักๆ ก็คือต้นกล้วยเนาะ คุณน้าเนาะ ต้นกล้วยแล้วก็ใบตองกล้วย อันนี้เป็นใบบัว บัวแดง แม่นบัวแดงบ่
บัวแดง
เออ บัวแดง เป็นลูก
เพราะว่ามันเสียบแล้วมันหลุดนะ
คือต้นกล้วย
พี่กายน้องเนาะมันเอามาแล้ว
ต้นกล้วย เอาใส่ใบตอง มีตะปูตอกยึด ตะปูสำหรับตอกยึด โอ้ย แค่จับก็มันคือเหนียวติดมือไวแท้เนาะ คนบ่ซ่างเนาะ อันนี้ใบตองกล้วยนะคะ อุปกรณ์ที่ใส่ ก็จะมีเทียน มีเทียน มีธูป มาปักไว้จุด มีดอกไม้หลากสีมาประดับตกแต่ง นึกว่าถ่ายก็ไปตัดเสียงเอา อ้าว อันนี้คือประกอบ อันนี้เขาเอิ้นอีหยังก่อ คุณนั่น เอาใบตองเขาเอิ้นเฮ็ดเป็นส่วยบ่ หรือพับเป็นหยัง
เขาพับเป็นจีบ
พับ <laughs> พับเป็นจีบ เอาใบตองกล้วยมาพับเป็นจีบ
จีบอะไรล่ะ
เป็นจีบให้สวยงาม
เขาเรียกว่าจีบอะไรมัน
นะคะ นี่ค่ะ รูปทรงเนาะ
จีบ รูปอะไรล่ะ ไม่มีชื่อเรียก มันมีอยู่แต่เรา
รูปทรง
ไม่รู้ มีแผนก
ประกอบ
พับให้ค่ะ แล้วมาประกอบมันถึงจะง่ายค่ะ
ต้องทำคนละหน้าที่
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งพับ
แล้วก็จะไปประดับ
คนหนึ่งประกอบ
เราทำงานเป็นทีมค่ะ
ประกอบแล้วไปตกแต่งเพื่อความสวยงาม
ค่ะ ก็เราทำประมาณ 10 กว่า
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้อง